ปูพื้นฐานโปเกมอนการ์ดเกมเขาเล่นกันยังไง อยากดูเขาเล่นกันรู้เรื่อง ต้องดูให้จบนะครับโปเกมอนการ์ดเกมเป็นเกมแนว turn-based เล่นกัน 2 คน ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะนำการ์ด 60 ใบมาประกอบเป็น deck เฉพาะตัวของตัวเอง และนำมา battle กันเพื่อหาผู้ชนะ ใครอยากเริ่มเล่นแต่ยังจัด deck เองไม่ได้ ผมมีคลิปแนะนำให้ลงไว้ในช่องนะครับ เรามาดูสนามที่ใช้เล่นกันครับ สนามของโปเกมอนการ์ดเกมจะมีโซนต่างๆ ดังนี้ ด้านหน้าสุดตรงนี้คือตำแหน่งต่อสู้ โปเกมอนที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้จะทำการต่อสู้กับโปเกมอนที่อยู่ตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม โซนด้านล่างยาวๆตรงนี้นะครับเรียกว่า bench เป็นเหมือนม้านั่งพักนักกีฬาตัวสำรอง ในระหว่างเกมถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้เราหมดสภาพ เราจะเลือกโปเกมอนในตำแหน่งนี้ขึ้นไปบนตำแหน่งต่อสู้แทน หรือใน turn ของเราจะให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้จ่ายพลังงานตามที่ระบุไว้เพื่อหนีสลับตำแหน่งกับโปเกมอนบน bench ก็สามารถทำได้ โซนนี้มีขนาด 5 ช่อง จึงทำให้โดยปกติแล้ว เรามีโปเกมอนบนสนามสูงสุดได้ 6 ใบ รวมตำแหน่งต่อสู้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคที่เหมือนกับเกมภาคหลักนะครับ ด้านขวาเป็นตำแหน่ง deck เอาไว้วาง deck ของเรา ด้านล่างลงมาตรงนี้เรียกว่ากองทิ้ง การ์ดที่ถูกใช้งานแล้วรวมถึงโปเกมอนที่หมดสภาพจะถูกนำมาไว้ในโซนนี้ ตรงบริเวณด้านข้างของกึ่งกลางระหว่างตำแหน่งต่อสู้ทั้งสองฝ่าย คือตำแหน่งของ stadium ไว้สำหรับวางการ์ดประเภท stadium ที่จะให้ความสามารถพิเศษบางอย่างกับผู้เล่นทั้งสองฝ่าย สุดท้ายซ้ายมือตรงนี้เรียกว่าโซนการ์ดรางวัล การ์ดรางวัล หรือบ้างก็เรียกว่า prize card นะครับตามภาษาอังกฤษ เอาไว้ทำอะไรผมขอแปะโป้งเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะเริ่มการ battle นะครับทั้งสองฝ่ายจะทำขั้นตอนการเตรียม battle เริ่มจากทักทายกันนะครับตัดสินหาผู้เริ่มก่อนแล้วก็เริ่มหลังสับ deck จั่วการ์ด7ใบนำโปเกมอนพื้นฐาน สังเกตจากมุมซ้ายบนของการ์ดนะครับ วางคว่ำตรงตำแหน่งต่อสู้ หากยังมีโปเกมอนพื้นฐานใบอื่นอีกก็สามารถวางคว่ำบน bench เพิ่มได้ จากนั้นเนี่ยให้นำการ์ด6ใบบนสุดของ deck วางคว่ำไว้ที่โซนการ์ดรางวัล โดยไม่ดูหน้าการ์ด ในขั้นตอนนี้การ์ด6ใบจาก deck ที่เราจัดมาจะถูกนำไปวางไว้ในโซนปิด หากเราอยากได้การ์ดที่ถูกนำไปวางไว้ในโซนการ์ดรางวัล เราจะต้องทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพให้ได้ เมื่อทำได้แล้ว เราจะได้หยิบการ์ดรางวัลขึ้นมือ1ใบ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยิบการ์ดรางวัลครบ6ใบก็จะเป็นฝ่ายชนะ นี่เป็นหนึ่งใน win condition ที่เกิดบ่อยที่สุดในเกมนี้ครับ โปเกมอนพิเศษบางใบ เช่นโปเกมอน EX ที่มีเลือดเยอะ หมดสภาพยาก มีท่าต่อสู้ที่รุนแรง หรือมีความสามารถที่ดี จะมีกฎพิเศษระบุไว้ว่าเมื่อหมดสภาพฝ่ายตรงข้ามจะได้หยิบการ์ดรางวัลเพิ่มเป็น 2 ใบ มากกว่านั้นไปอีกนะครับ การ์ดโปเกมอนร่างเมกา EX เนี่ย หากหมดสภาพแล้วฝ่ายตรงข้ามจะได้หยิบการ์ดรางวัลถึง 3 ใบในคราวเดียวเลย การเลือกใช้โปเกมอนเหล่านี้ในจังหวะที่ถูกต้องเนี่ยคือกุญแจสู่ชัยชนะ เพราะการใช้โปเกมอน EX เหล่านี้แลกมาด้วยความเสี่ยงที่ฝ่ายตรงข้ามจะได้หยิบการ์ดรางวัลมากขึ้นนั่นเอง กลับมาสู่การ battle นะครับ เมื่อวางการ์ดรางวัลเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเริ่ม battle ได้เลย ผู้เล่นเนี่ยจะหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บนตำแหน่งต่อสู้และบน bench จากนั้นก็เริ่ม turn ของผู้เล่นที่เริ่มก่อน ใครอยากเรียนรู้ขั้นตอนการเตรียม battle แบบละเอียด ไปดูคลิปนี้ในช่องได้เลยครับ เมื่อเริ่ม turn เจ้าของ turn จะทำการจั่วการ์ดขึ้นมา1ใบและเลือกทำ action ต่างๆ ได้ตามใจชอบดังนี้ วางโปเกมอนพื้นฐานจากบนมือลงสู่ bench ตราบใดที่ bench ยังไม่เต็มจะทำกี่ครั้งก็ได้ วิวัฒนาการโปเกมอน โปเกมอนที่เป็นร่างวิวัฒนาการจะมีร่างก่อนหน้าที่ระบุไว้อยู่ด้านซ้ายบนของการ์ด การจะเล่นการ์ดเหล่านี้จะต้องมีโปเกมอนที่ชื่อตรงกับที่ระบุไว้อยู่บนสนามอย่างน้อย1 turn เมื่อทำการวิวัฒนาการให้วางทับลงบนโปเกมอนร่างต้น เอฟเฟกต์และสถานะผิดปกติต่างๆ ที่ติดอยู่กับโปเกมอนก่อนวิวัฒนาการเนี่ยจะหายไป แต่ damage และก็การ์ดที่ติดอยู่ทั้งหมดจะยังอยู่ ใน turn แรกสุดของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถวิวัฒนาการโปเกมอนได้ ติดพลังงานที่โปเกมอน นำการ์ดพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานพื้นฐานหรือพลังงานพิเศษก็ได้1ใบนะครับจากบนมือติดให้กับโปเกมอนบนสนามเรา 1 ตัว การติดพลังงานแบบ manual นี้ทำได้ turn ละครั้ง ต่อมาคือใช้การ์ดเทรนเนอร์ครับ การ์ดเทรนเนอร์เนี่ยก็มีหลายประเภทด้วยกัน เงื่อนไขในการเล่นเนี่ยก็แตกต่างกันไป การ์ด item จะใช้กี่ครั้งก็ได้ใน1 turn ใช้เสร็จแล้วจะนำไปไว้ที่กองทิ้ง ไอเทมติดโปเกมอนจะสามารถติดจากมือให้กับโปเกมอนบนสนามตัวไหนก็ได้ แต่ติดได้แค่ตัวละ1ใบ ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นชิ้นใหม่และถอดออกตามใจชอบได้ จะติดอะไรให้ใครเนี่ยก็ต้องคิดอย่างรอบคอบ การ์ด stadium เป็นการ์ดสนามที่ให้เอฟเฟกต์กับทั้งสองฝ่าย จะนำออกมาเล่นได้แค่ turn ละใบ หากในสนามมี stadium อยู่แล้ว ให้นำ stadium ใบเดิมลงกองทิ้งของเจ้าของ และนำ stadium ใหม่เนี่ยวางแทนที่ ถ้า stadium ที่มีอยู่ก่อนเป็นชื่อเดียวกัน เราจะไม่สามารถนำ stadium นั้นออกมาเล่นได้ ต่อมาเป็นการ์ด support ครับ การ์ด support เนี่ยเป็นการ์ดเทรนเนอร์ที่มีความสามารถที่เก่ง และก็เป็นประโยชน์กับรูปเกมมาก แต่ว่าจะเล่นได้แค่ turn ละใบ รวมทั้งใน turn แรกนะครับของผู้เล่นที่เริ่มก่อนเนี่ยจะไม่สามารถใช้การ์ดประเภทนี้ได้ การ์ด support เนี่ยใช้เสร็จแล้วก็จะนำไปวางที่กองทิ้งเช่นเดียวกันกับการ์ด item ครับ ถัดจากการใช้การ์ดเทรนเนอร์นะครับก็คือการใช้ความสามารถของโปเกมอน โปเกมอนบางตัวจะมีความสามารถที่ต้องสั่งใช้ถึงจะแสดงผล เช่นความสามารถระบำเขียวขจีของโอกระปองหน้ากากสีคิว EX ความสามารถ restart ของมิว EX ตราบใดที่ยังตรงเงื่อนไข คุณสามารถใช้ความสามารถของโปเกมอนกี่ตัวและกี่ครั้งก็ได้ หากคุณต้องการเปลี่ยนโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้เป็นตัวอื่น ในแต่ละ turn เนี่ยสามารถทำได้1ครั้ง คุณสามารถถอดพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ ให้เท่ากับค่าพลังงานสำหรับหนีของโปเกมอนตัวนั้น โดยสังเกตที่มุมขวาล่างของการ์ดนำพลังงานที่ถอดเนี่ยไปไว้ในกองทิ้ง เพื่อสลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้กับโปเกมอนตัวอื่นจากบน bench ของคุณ สุดท้ายก็คือการใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอน การ์ดโปเกมอนแต่ละใบเนี่ยจะมีท่าต่อสู้ที่แตกต่างกัน บนการ์ดจะระบุชื่อท่า พลังงานที่จำเป็นสำหรับการใช้ท่าต่อสู้ damage ของท่าต่อสู้ และเอฟเฟกต์เพิ่มเติมของท่าต่อสู้นั้นๆ ในการจะใช้ท่าต่อสู้เนี่ย คุณจะต้องมีพลังงานเพียงพอตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ และประกาศชื่อท่าเพื่อใช้ท่าต่อสู้นั้น จุดสังเกตคือท่าต่อสู้ที่รุนแรงเนี่ยมักจะต้องการพลังงานหลายลูก รวมทั้งมักจะมีเอฟเฟกต์ที่มอบผลเสียให้กับผู้ใช้งาน เช่นทำให้ใช้ท่าเดิมซ้ำไม่ได้ใน turn ถัดไป เมื่อจบกระบวนการทำ damage หลังจากประกาศใช้ท่าต่อสู้แล้ว จะถือเป็นการจบ turn ทันที การใช้ท่าต่อสู้จึงเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำใน1 turn เสมอ ในกรณีที่เราไม่สามารถใช้ท่าต่อสู้ได้ หรือไม่อยากใช้ท่าต่อสู้ใน turn นี้ เราสามารถประกาศจบ turn เลยก็ได้เช่นกัน โปเกมอนแต่ละใบเนี่ยมีจุดอ่อนและความต้านทานที่แตกต่างกัน หากถูกโจมตีด้วยโปเกมอนประเภทที่ตรงกับจุดอ่อน damage ที่ได้รับเนี่ยจะถูกคูณ 2 หากถูกโจมตีด้วยโปเกมอนประเภทที่ตรงกับความต้านทานเนี่ยก็จะลดความเสียหายที่ได้รับลง 30 หน่วยสำหรับขั้นตอนการคำนวณ damage แบบเจาะลึกเราค่อยไปว่ากันในคลิปอื่นนะครับ damage ที่เกิดขึ้นกับโปเกมอนเนี่ยจะคงอยู่ไปตลอด แม้จะนำโปเกมอนหนีลงไปที่ bench หรือทำการวิวัฒนาการโปเกมอนก็ตาม ในการเล่นโปเกมอนการ์ดเกมเนี่ยจึงมีอุปกรณ์ที่นำมาช่วยบอกว่าโปเกมอนแต่ละตัวได้รับความเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว นั่นก็คือตัวนับ damage นั่นเอง ถ้าใครซื้อสินค้า Official พวก deck เริ่มเล่นนะครับก็จะได้แถมมาเป็นกระดาษนะครับกลมๆแบบนี้ ตัวนับ damage เหล่านี้ 1 ตัวจะเท่ากับ damage 10 หน่วย ส่วนตัวที่มีเลขเป็น 50 ใช้แทนตัวนับ damage 5 ตัว เลข 100เนี่ยก็ใช้แทน 10 ตัว อันนี้เขาทำมาเพื่อให้มันนับง่ายขึ้นเฉยๆนะครับ ความสามารถของการ์ดบางใบนะครับเล่นกับจำนวนของตัวนับ damage ให้ท่องไว้เสมอว่า 10 damage เท่ากับตัวนับ damage 1ตัว ผู้เล่นที่มีอุปกรณ์หน่อยก็มักจะใช้ตัวนับแบบอะคริลิกหรือใช้หน้าลูกเต๋าในการนับแทน เมื่อโปเกมอนได้รับ damage มากกว่า หรือเท่ากับพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองแล้วโปเกมอนตัวนั้นจะหมดสภาพ เมื่อโปเกมอนหมดสภาพเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะได้หยิบการ์ดรางวัล จากนั้นให้เรานำการ์ดโปเกมอนรวมทั้งการ์ดที่ติดอยู่ทั้งหมดเนี่ยลงกองทิ้ง ถ้าโปเกมอนที่หมดสภาพอยู่ในตำแหน่งต่อสู้ ให้เราเลือกโปเกมอนบน bench หนึ่งตัว ขึ้นไปอยู่ตำแหน่งต่อสู้แทน หากเราไม่เหลือโปเกมอนบนสนามเลยในขั้นตอนนี้เราจะแพ้ทันทีครับ ต่อมามาดูเกี่ยวกับสภาวะผิดปกติกันบ้าง การ์ดบางใบมีความสามารถในการมอบสภาวะผิดปกติบางอย่างให้กับโปเกมอนได้ อาจจะจากเอฟเฟกต์ท่าโจมตี จากความสามารถ หรือแม้กระทั่งจากไอเทม ก่อนจะพูดถึงผลของสภาวะต่างๆเนี่ย จะขอกล่าวถึงกระบวนการหนึ่งของเกม ที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเปลี่ยน turn ของผู้เล่น อยู่หลังการจบ turn ของคนหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะเริ่ม turn ของคนถัดไป กระบวนการนี้เนี่ยเรียกว่าการตรวจสอบโปเกมอน กระบวนการนี้จะไม่ถูกนับว่าอยู่ใน turn ของผู้เล่นคนใดเลย สภาวะผิดปกติในเกมนี้เนี่ยจะมี 5 แบบครับ ได้แก่พิษ โปเกมอนที่ติดสภาวะนี้ให้เรานำป้ายสภาวะพิษเนี่ยมาวางไว้ด้านบน ในช่วงตรวจสอบโปเกมอนเนี่ยจะถูกวางตัวนับ damage 1ตัว ไหม้โปเกมอนที่ติดสภาวะนี้ให้เรานำป้ายสภาวะไหม้มาวางไว้ด้านบน ในช่วงตรวจสอบโปเกมอนจะถูกวางตัวนับ damage 2ตัว หลังจากนั้นให้เจ้าของโปเกมอนเนี่ยทอยเหรียญ ถ้าออกหัวจะหายจากสภาวะไหม้ครับ ทั้งพิษและไหม้เนี่ยเป็นสภาวะที่สร้าง damage ให้กับโปเกมอนในทุกๆ turn ไหม้จะมี damage ที่รุนแรงกว่า แต่มีความเสี่ยงที่จะถูกทำให้หายได้จากการทอยเหรียญ ส่วนพิษจะทำ damage ได้น้อยกว่า แต่ก็มีความเสถียรในการทำ damage เพราะจะคงอยู่ไปตลอด สภาวะหลับ โปเกมอนที่ติดสภาวะหลับให้ทำสัญลักษณ์โดยการวางการ์ดเป็นแนวนอน ในช่วงตรวจสอบโปเกมอนให้ทำการทอยเหรียญ ถ้าออกหัวเนี่ยจะหายจากสภาวะหลับ แต่ถ้าออกก้อยจะยังหลับต่อไป โปเกมอนที่อยู่ในสภาวะหลับจะไม่สามารถหนีหรือใช้ท่าต่อสู้ได้ สภาวะชาทำสัญลักษณ์โดยการวางการ์ดเป็นแนวนอน เช่นเดียวกันกับสภาวะหลับ โปเกมอนที่อยู่ในสภาวะนี้จะไม่สามารถหนีหรือใช้ท่าต่อสู้ได้ ในช่วงตรวจสอบโปเกมอน โปเกมอนที่ผ่านการชามาแล้วใน turn ตัวเองเนี่ยจะหายจากสภาวะนี้ สภาวะหลับนะครับจะพึ่งพาดวงมากกว่า เนื่องจากหากทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหลับและจบ turn เนี่ยเข้าสู่ช่วงตรวจสอบโปเกมอน โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสที่จะตื่นจากการทอยเหรียญออกหัว ก่อนจะเข้า turn ฝ่ายตรงข้าม แต่หากดวงร้ายจริงๆเนี่ยอาจจะหลับยาวติดต่อกันหลาย turn เลยก็ได้ ส่วนสภาวะชาเนี่ยจะชัวร์กว่าหลับออกผลแน่นอน แต่มีผลแค่ turn เดียว สภาวะผิดปกติสุดท้ายนะครับ สับสนทำสัญลักษณ์โดยการวางโปเกมอนกลับหัว โปเกมอนที่ติดสภาวะนี้เมื่อทำการประกาศใช้ท่าต่อสู้จะต้องทอยเหรียญ หากออกหัวจะใช้ท่าต่อสู้ได้ตามปกติ แต่หากออกก้อยท่าต่อสู้เนี่ยจะล้มเหลว แถมยังโดน damage เอง 30 หน่วยด้วย สภาวะพิษกับสภาวะไหม้ใช้ป้ายบอกสภาวะผิดปกติเป็นสัญลักษณ์จึงสามารถเกิดขึ้นพร้อมๆกับสภาวะอื่นได้ แต่หลับชาและสับสนเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ เนื่องจากใช้การหมุนการ์ดเพื่อทำสัญลักษณ์ หากมีสภาวะใดสภาวะหนึ่งจาก3อันนี้อยู่ และโดนทำให้ติดสภาวะอื่น จะติดสภาวะที่ได้รับมาใหม่แทน สภาวะผิดปกติเนี่ยเกิดขึ้นได้แค่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้เท่านั้น การสลับโปเกมอนออกจากตำแหน่งต่อสู้จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้โปเกมอนหายจากสภาวะผิดปกติได้ นอกจากนี้ก็ยังสามารถทำให้สภาวะผิดปกติหายไปได้ด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือทำการวิวัฒนาการโปเกมอนที่ติดสภาวะผิดปกติอยู่ ต่อไปเรามาดูวิธีการตัดสินผลแพ้ชนะของเกมกันบ้างครับ สองเงื่อนไขแรกเราได้พูดถึงกันไปแล้วนะครับ ได้แก่ 1 มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งหยิบการ์ดรางวัลหมดก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป 2. ผู้เล่นที่ไม่เหลือโปเกมอนในสนามเลยแม้แต่ตัวเดียวจะเป็นฝ่ายแพ้ และ 3. เมื่อเข้า turn ของผู้เล่นในขั้นตอนการจั่วการ์ดเมื่อเริ่ม turn ถ้าไม่มีการ์ดเหลือใน deck ให้จั่ว ผู้เล่นคนนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้ deck ที่ออกแบบมาเพื่อให้ชนะด้วยเงื่อนไขที่3เนี่ยจะเรียกว่า deck LO ย่อมาจาก Library Out ที่หมายถึงการทำให้ deck อีกฝ่ายหมดกองนั่นเองโปเกมอนการ์ดเกมเป็นเกมที่พึ่งพาดวง เราไม่มีทางรู้ว่าเราจะจั่วการ์ดได้อะไรบ้าง มือเปิดจะเป็นแบบไหน การ์ด6ใบที่จะถูกนำไปวางใน prize คืออะไร ทำให้ทุกเกมเนี่ยเหมือนเป็น puzzle ที่สดใหม่ เป็นดั่งการประชันกันของคน2คน ที่กำลังแก้โจทย์ปัญหาหลายข้อพร้อมๆกัน คุณต้องบริหารทรัพยากรบนมือ บนบอร์ดและใน deck เพื่อรับมือกับกลยุทธ์ของฝ่ายตรงข้าม การต่อสู้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่การจัด deck หาก deck ของคุณเนี่ยไม่มีการ์ดไว้รับมือกับการ์ดบางใบ คุณอาจจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มสู้เลยก็ได้ แต่ถ้า deck ของคุณเนี่ยใส่การ์ดไว้เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่หลากหลายมากเกินไปเนี่ย deck ก็จะขาดความเสถียรทุกการตัดสินใจเนี่ยคือการรับความเสี่ยง ถ้าคุณไม่ซื้อหวยก็จะไม่มีทางถูกรางวัล และหากคุณไม่ลองมาเล่น คุณก็จะไม่มีทางได้สัมผัสความสนุกของมัน ฟังมาถึงตรงนี้หวังว่าจะเข้าใจภาพรวมของเกมมากขึ้น ผมตั้งใจจะทำคลิปสาธิตการเล่นออกมาให้ชม เลยอยากปรับพื้นฐานกันก่อน เอาแบบคนยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็จะพอดูรู้เรื่อง ส่วนแนวเจาะลึกแยกหัวข้อเนี่ยค่อยตามมาทีหลัง ถ้าชอบเนี่ยผมฝากกดติดตาม สงสัยอะไรอยากให้อธิบายเรื่องไหน คอมเมนต์มาได้เลย สวัสดีครับ